เรื่องนี้ไปดูนวัตกรรมใหม่ การปลูกพืชเชิงสูง เชิงสูงมากทีเดียว
ผมพันตำรวจโทมนเทียนพลเยี่ยมตำแหน่งสารวัตรสืบสวนกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์พบเพียงต้นมะขามขนาดใหญ่อยู่บริเวณหน้าบ้าน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ในเสื้อขาวคนนี้ถูกตำรวจจับครับฐานปลูกต้นมะขามอ้าวพี่ตำรวจปลูกต้นมะขามแค่นี้ทำไมต้องจับด้วยเนี่ยเอ้าก็เขาปลูกพิสดารน่ะจะปลูกพิสดารยังไงก็จับไม่ได้นะครับจับได้ทำไมอ่ะก็นี่ไงมันปลูกกัญชาไว้บนต้นมะขามอีกทีนึง ฮะกัญชาบนต้นมะขามโอ้แม่เจ้าคิดได้ไงเนี่ยเอากัญชาใส่กระถางแล้วเอาไปปลูกบนต้นมะขามโอ้โหสุดยอด แล้วที่สุดยอดกว่านั้นเวลาแกจะเสพนะครับแกก็ต้องปีนมะขามเนี่ยขึ้นไปแล้วก็เด็ดมาเสพบนต้นมะขามโอ้โหความพยายามในการทำชั่วของแกเนี่ยสุดยอดจริงๆแกแปลงต้นมะขามให้เป็นสวรรค์ลอยฟ้าชัดๆดูสิคุณตำรวจเขาก็ค่อยๆเอาสวรรค์ของแกลงดินมาแล้ว แล้วไม่ใช่แค่ต้นมะขามหน้าบ้านแค่นี้นะครับต้นหลังบ้านแกก็สร้างสวรรค์ไว้อีกต้นหนึ่ง โอ้ยยกสวรรค์ลงดินมาอีกต้นหนึ่งแล้ว โอ้ยเอาเอาเอา ลงมาแล้วก็ไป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 โรงพักพร้อมสวรรค์ของแกเลยโอ้โห แต่เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่มีคนปลูกต้นกัญชาลอยฟ้าและไปเสพกลางอากาศแกนับเป็นรายแรกสมควรได้รับเกียรติเข้าคุกไป แม่ ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
พบว่าบนต้นมะขามมีการลักลอบปลูกกัญชาเอาไว้บนต้นมะขามเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจสารภาพว่า ได้แอบปลูกกัญชาและแอบเสพกัญชาบนต้นมะขาม
เข้าไปอยู่ในคุกแล้วคิดปลูกอะไรดี ปลูกจิตสำนึกทำดีในสมองบ้าง ดีไหม
ขอขอบคุณพันตำรวจโทมนเทียนพลเยี่ยมสารวัตรสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์เรื่องปลูกกัญชาบนต้นมะขาม